ค่ะก็นี่นะคะตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เป็นร้านมังสวิรัติทุกอย่างเมนูโหเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ ชื่อร้าน VEGANERIE นะคะ ใครๆที่แบบกินมังสวิรัติหรือว่าเป็นสายวีแกนเนี่ยก็รับรองว่าถูกใจสิ่งนี้ใช่ไหมแม่แม่ดูหนูเลือกแต่ละอย่างให้แม่
ใช่ใช่
อันนี้นะคะก็จะเป็น
ถูกใจหมดเลย
ลาซานญ่านะคะ แล้วก็เป็นดอกกระหล่ำซอสพริก ส้มตำเห็ดไก่ทอดเห็ดไก่ทอดทำมาจากเห็ดอะคิดดู แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวกิมจินะคะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เขาบอกว่าเหมือนเนื้อแต่ว่าไม่ใช่เนื้อ
เหมือนเนื้อ
ส่วนอันนี้ก็เป็น
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานนะคะ โรตี แล้วก็ลาบเผ็ดย่าง โอ้โห แบบว่าสุดยอด แล้วนี่ก็เป็นน้ำแบบสมูทตี้แบบ low fat แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าแล้วเดี๋ยว ช่วงกินเจนี่แบบ กินได้เลยอะ
ใช่
มาฝากท้องที่นี่สัก10 วันมันน่าจะ work
เขาไม่มีไข่ไม่มีเนยด้วยนะ
กินเจได้อะ
มันกินเจได้ ใช่
อ่ะนี่เป็นวาฟเฟิลอ่ะแม่กินเลย
อ่า
นี่เดี๋ยวตักให้บริการเอาไปเลยชิ้นหนึ่ง
ไหนตักให้สิ เอามานิดนึง โอ้โห ใส่อะไรบ้าง
อ่ะไอติมซะหน่อยตรึงอ่ะวิปครีมอันนี้ก็ไม่มีนมนะ เขาแบบว่าไม่มีไข่ไม่มีนมอะไรทั้งนั้นอ่ะกล้วยสักนิดนึง
อืม
อ่ะกล้วย
น่าทานเนาะ
เอาทุกอย่างกีวี
อ่ะเอามา กีวี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อืม
วาฟเฟิลเขาบอกว่านี้แบบขายดีมาก
ใช่ไหม
เมนูของหวานอันนี้ healthy ด้วยนะเพราะว่าแบบมีผลไม้อะไรเงี้ย
อืม
ใครแบบว่า
แป้งโอเคนะ
ใครกำลัง diet ก็กินได้ ค่ะสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ หรือว่าสาย healthy คนไหนนะคะ ที่ตอนนี้แบบอยากหุ่น slim นะคะ ก็นี่เลยพลอยแนะนำนะคะ จะเป็น vegan skinny cookie นะคะรสวานิลา แล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ 290 กับ 250 บาทเท่านั้นนะคะสรรพคุณก็คือว่าเป็น smart snack ค่ะสาวๆ หรือหนุ่มๆ คนไหนที่แบบสาย healthy อยากจะกินขนมแบบท้องหิวระหว่างวัน แต่ว่ากลัวอ้วนอันนี้คือแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีแป้งนะคะ ไม่มี gluten free ไม่มีไข่นะคะ dairy free แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย คือกินแค่ไหนก็ไม่อ้วนเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซื้อฝากแบบคนรักคนสนิทนะคะ เป็นของฝากให้แบบว่าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ2รสอันนี้นะคะ อร่อยมากๆกินแล้วถูกใจจริงๆค่ะ